คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรังฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
ชั่วโมงที่ 2 ของเวทีคนตรังค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์นิวรณ์แสงวิสุทธ์ค่ะรองนายกเทศมนตรีนครตรังนะคะซึ่งเดี๋ยวจะได้มาเล่าความสำเร็จของน้องๆนักเรียนโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครตรังของเราสวัสดีท่านรองค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณนางครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านรองคะเมื่อวานนี้ก็คลึกครื้นกันเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะกับการร่วมแสดงความยินดีกับน้องปนัดดาจันดวงซึ่งเป็นนักเรียนในสังกัดเทศบาลนครตรังอีกแล้ว
ครับ เป็นความสุขของพวกเราครับ
ค่ะ
เพราะว่าน้องเขาไปสร้างชื่อเสียง ให้กับประเทศไทยแล้วก็มาสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดตรังบ้านเรา
อืม ค่ะ
ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายท่านผู้ว่าบอกว่าทำตรังให้ดังกว่าเดิม
อื
เพราะฉะนั้น
ม
วันนี้น้องปณิดาก็สร้างตรังให้มันดังขึ้น ไม่แพ้เกาะกระดานที่เรากำลังดังอยู่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
นะคะแต่ว่าที่ประทับใจมากๆก็คือเด็กนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครตรังล้วนแล้วแต่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดตรังเยอะแยะมากมายก่อนที่เราจะไปคุยถึงเรื่องของน้องปนัดดาระหว่างรอเจ้าตัวเล่าถึงความสำเร็จของเด็กของเราหน่อยสิคะในโรงเรียนสังกัดของเราค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับครับครับ นโยบายของท่านนายกสัญญาศรีวิเชียรเนี่ยนะครับเราเข้ามา2
ค่ะ
ปีแล้ว นโยบายแก้จนพัฒนาคนพัฒนาเมือง พัฒนาคนก็ถือว่าเป็นหนึ่งนโยบายหลัก และคนก็เรื่องของการจัดพัฒนาคนคือเรื่องการศึกษา นะครับคำว่าการศึกษานี่ไม่ได้หมายถึงว่าจัดเฉพาะให้เด็กได้เรียนรู้ในโรงเรียนอย่างเดียวการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมกีฬานี่อยู่ในหมวดของการศึกษาทั้งหมด เพราะฉะนั้นนโยบายท่านนายกต้องการพัฒนาคนให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานการศึกษานครตรังเราต้องการสร้างเด็กเราวันนี้เพื่อก้าวสู่ความเป็นผู้มีอาชีพที่มั่นคงนั่นคือคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน นั่นคือเป้าหมายของการศึกษาเราไม่ได้เรียนเพียงแค่โอ้คุณต้องเข้ามหาลัยนั่นเข้ามาไม่ใช่ละเราเปลี่ยน concept เปลี่ยนแนวคิดใหม่หมดแล้วเราก็ไปศึกษาเด็กแต่ละกลุ่มแต่ละโรงเรียนว่าคุณเก่งเรื่องอะไรคุณเด่นเรื่องอะไรที่เราตั้งสมมติฐานว่าเด็กทุกคนเก่งหมดเลย
ค่ะ
แต่ทีนี้เรามีหน้าที่คือส่งเสริมความเก่งของเขาให้เป็นเลิศ
อืมแต่ละคนเก่งไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทักษะความเป็นเลิศของเขามีด้านไหนเราก็ส่งเสริมด้านนั้น
นะครับ ถูกครับ ส่งเสริมด้านนั้นครับเลยตอนนี้เราจัดโรงเรียนออกมาเป็น3กลุ่ม
อืม ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าถ้าแยกพูดง่ายๆถ้าปฐมวัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราเน้น4 plus ผมตั้งให้โรงเรียนไปเลย4 plus 4 plus คือเรื่องของการพัฒนาด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญา4
ค่ะ
plus plus คือบวกบวกอะไรบวกเอาเห็นไหมโทรศัพท์ plus รุ่น plus นั่น plus นี่
อืมค่ะ
เราก็ plus บวกอะไรบวกคุณลักษณะที่พึงประสงค์บวกรู้หน้าที่มีวินัย บวกความเป็นคนดีครับ
อืม
สอนตรงนี้ให้เด็กติดตัวไปตั้งแต่เด็กๆเลยบ่มเพาะเด็กตั้งแต่เด็กๆคุณเก่งอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องดีด้วย
ค่ะ
เพราะนั้นนครตรังจัดการศึกษาวันนี้ ดีและเก่งคู่กันไป
อืม
นะครับคำว่าเก่งนี้มันมีแก่หลายส่วนเก่งเรื่องความรู้ทางวิชาการ
ค่ะ
ถ้าเก่งความรู้ทางวิชาการเราก็มองว่าตอนนี้โรงเรียนเทศบาล2วัดกระพังสุรินทร์กำลังเดินไปได้ด้วยดีเราก็ต่อยอดเด็กกระพังสุรินทร์เพื่อเป็นเลิศทางวิชาการโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ปีล่าสุดนักเรียนของเราก็ติดแพทย์ไปแล้ว นะครับ 2-3 คนแล้วนะครับเทศบาล2ก็สร้างเรื่องนี้ไป ในขณะเดียวกันเราก็มาเรื่องภาษาซึ่งวันนี้เราต้องยอมรับว่าการสื่อสารของคนทั่วโลกภาษาเป็นการสื่อสารที่สำคัญที่สุดเพราะนั้นเด็กตรังคุณต้องสื่อสารกับคนทั่วโลกได้เราก็เปิดเป็นหลักสูตร Mini English Program ขึ้นมาในโรงเรียน
อืม
ตั้งแต่อนุบาลเรียนจนถึงปม.ตอนนี้ถึงม.1 แล้วนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้จบป.6 ที่โรงเรียนเทศบาล8มาเรียนม.1 ที่สังกวิท
อืม
ตอนนี้เปิดปีแรกที่สังกวิทปีนี้เป็น MEP
ค่ะ
เราร่วมมือกับมหาลัยเกษตรศาสตร์ในการเป็นคนวิจัยพัฒนาค้นคว้านวัตกรรมเทคนิคการเรียนการสอนให้เพื่อเอาครูต่างชาติมาสอนเด็กของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าทางสายวิชาการไม่เก่ง แต่เมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยเราบวก plus ด้วยนะ
ค่ะ
plus ก็คือบวกดี
ดี
เข้าไปทุกชั้นทุกชั้นนะครับ
อาค่ะ
พอมาระดับมัธยมเนี่ย เราก็เน้นเรื่องความเป็น excellent คือความเป็นเลิศ
ค่ะ
บอกความเป็นเลิศท2เราเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ท1เราเป็นเลิศด้านภาษาต่อไปเนี่ยท่านจะได้เห็นว่าโรงเรียนเทศบาล1สังกวิทจะเก่งเรื่องภาษาเด็กเราจะสร้างแบรนด์ให้ได้ว่าถ้าคิดถึงภาษาต้องคิดถึงท1ไปเรียนที่ท1 นะครับในขณะที่ท6วัดตันเนี่ยเรามาทำเรื่องของทักษะ
อืม ค่ะ
เช่นอาชีพตอนนี้เด็กเป็นบาร์เทนเดอร์ได้นะ ผสมอาหารจัดอาหารจัดโต๊ะอาหารเด็กก็เก่งนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เราไปร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคตรังเราไปร่วมกับมหาลัยสวนดุสิตเอาเด็กมาเรียนรู้เรื่องของสิ่งเหล่านี้เพราะเด็กกลุ่มนี้บางทีเขาอาจจะไม่ได้เข้ามหาลัยแต่เขาสามารถไปต่อยอดในเรื่องเหล่านี้และออกมาประกอบอาชีพได้นะครับแล้วเราก็เปิด
ค่ะ
sport program
อานั่นสิ
sport program ขึ้นมา sport program เราเปิดปีนี้เป็นปีที่ 2เรามีอยู่4ชนิดกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลเซปักตะกร้อกรีฑาและก็เปตองเปตองเนี่ยเป็นกีฬาที่เราไม่อยู่ใน
ค่ะ
sport program แต่เป็นกีฬาที่โรงเรียนสังกัดเทศบาลนี่ทำต่อเนื่องมาตลอด อย่างปอยนี่
ค่ะ
เขาฝึกอยู่ที่ชุมชนวัดควนขันเนาะ
อืม
แล้วก็ฝึกมาตั้งแต่ยกลูกเหล็กไม่รอดอ่ะ
ค่ะ
จนวันนี้เขาเก่งจนถึงติดทีมชาติ
อืม อ
เพราะฉะนั้นือันนี้เราต่อยอดมาตั้งแต่เอาคุณเข้าโรงเรียนอยู่ทางนี้จบจนนี้คุณมาต่อโรงเรียนนี้ส่งต่อกันมาเป็นช่วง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 ก็เขาจะได้เก่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความเป็นเลิศนี้เราก็ทำวอลเลย์บอลวันนี้อยู่ภูเก็ตไปละทีมหญิงเราไปแข่งกีฬาแห่งชาติคัดเลือกภาค4
ม อา อาใช่ อากำลังคัดเลือกภาค4กันอยู่ที่ภูเก็ต
เด็กเราไปแล้วครับ
ค่ะ
เราไปรอบนี้เด็กเราอายุแค่15 16แต่เราไปสู้กับประชาชนนะฮะเพราะอันนี้ไม่ใช่เยาวชนแห่งชาติเป็นกีฬาแห่งชาติ
อือฮึ ค่ะ มันไม่ใช่แค่เยาวชนอา
แต่เราไปนั้นคือต้องการสร้างกระดูกสร้างความประสบการณ์ ให้กับเด็กๆเราเพื่อเขาจะเก่งในอนาคต
อื
เราบ่มเพาะมา1
ม
ปีแล้ว
ค่ะ
ตอนระหว่างปีเดือนที่แล้วเนี่ยเด็กไปแข่งไอ้โครงไอ้รายการของอะไรเอสตูน่าอะไรที่สมุทรปราการ
ค่ะค่ะ
ทั้งรุ่นเยาวชนและประชาชน รุ่นเยาวชนก็ไปชนะทีมออสเตรเลียนะ
โอ้ นี่แหละที่เราอยากให้เป็นข่าวดังอยากให้ทุกคนแบบไปสนใจแทนที่จะไปติดตามข่าวไร้สาระอะไรอื่นๆเนาะมาดูกันว่าความสำเร็จของลูกหลานเราในจังหวัดตรังนี่มีเยอะแยะมากมาย
ใช่ ใช่ครับ เด็กชุดนี้ตอนไปเล่นกับออสเตรเลียวันผมไปดูคลิปเขาเล่นนะฮะ
ค่ะ
ออสเตรเลียสูงตั้ง108 190 เด็กเรา160
เออค่ะ
170
ค่ะ
ไปเจอนี่ตกใจฮะเซตแรกกว่าจะเล่นได้ตั้งหลักได้นี่ตกใจเด็กอะแต่สุดท้ายก็ชนะ
ค่ะ
3-0 นะ
อืม
วันนั้นนี่ฮือฮามากว่าเด็กตรังแหม่ตัวเล็กกองเชียร์คนเชียร์นี่เชียร์มากแต่สู้สู้แล้วก็ด้วยระบบด้วยเด็กที่เราถูกฝึกไว้
โอ้ ค่ะ นี่ ฝึกมา
เขาเล่นเขาชนะ
ค่ะ
ออสเตรเลีย 3-0
อืมเห็นไหม
แต่ว่าพอมารอบ2เราเข้าไปเราก็ไปเจอทีมเก่งๆเข้าไปแล้วพอรอบลึกๆเราไปเจออะไรนะชุมชนวัดหนองค้อซึ่งผมเช็คข้อมูลว่าชุมชนนี้โรงเรียนนี้อยู่ไหนอยู่ชลบุรี
ค่ะ
สรุปว่าเอาชุมชนนี้โรงเรียนนี้เป็น academy ของสุพรีมชลบุรี
โอ้มิน่าล่ะนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะมันก็ได้เข้า concept ถึงตัวเล็กแต่ก็เด็กตรังเออชนะออสเตรเลียตัวสูงๆมาได
ใช่ ใช่แต่เราก็ไม่เป็นไรแต่เด็กเราได้ประสบการณ์นะครับแล้วก็กลับมาตอนนี้ก็ไปแข่งที่ภูเก็ตต่อ
้ ค่ะ ประสบการณ์อืม ค่ะ
ก็เราก็นี่คือเรื่องของสปอร์ตนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นการศึกษานครตรังเนี่ยเราให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยทุกมิติที่จะพัฒนาเติมเต็มให้เขาได้สมบูรณ์แบบให้สุดให้เต็มที่สุดเพราะฉะนั้นนี่คือการศึกษาใหม่ที่เราเทศบาลนครตรังเนี่ยโดยท่านนายกสัญญานี่เราให้ความสำคัญเพราะท่านนายกท่านก็มาจากครู
ค่ะ
นะฮะผมก็มาจากครู
อาค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อครูเรามาบริหารเทศบาลเนี่ยเพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญกับคนการให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาเนี่ยจึงเป็นอันดับ แรกๆนะ sport program ปีนี้ท่านนายกให้ความสำคัญท่านพูดเลยบอกว่าเกิดแล้วต้องสร้างให้เขายั่งยืนและแข็งแรง
อืม ค่ะ อืม
อย่าปล่อยไม่ใช่พอเกิดแล้วก็ปล่อยไปช่างมันเถอะช่างมันอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ อืม ติดตามต่อเนื่อง
ต่อเนื่องครับ
นะคะแล้ว
ปีนี้นี่ตั้งงบ40 กว่าล้านนะครับ
ค่ะ
สร้างหอพักให้นักเรียนสร้างสนามกีฬาใหม่ในวัดตันเนี่ย
โอ้
สร้างอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมที่จะให้เด็กได้เรียนรู้
ค่ะ
ผ่านเครื่องมือที่เป็นมาตรฐานระดับชาตินะครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราใส่เข้าไปเพื่อให้เด็กๆให้โอกาสเด็กบ้านนอกนะครับ
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเราไปสู้กับเด็กกรุงเทพเราสู้ไม่ได้แต่ทำไมเราไปสร้างเด็กบ้านนอกที่มันมีความพร้อมเหมือนเด็กกรุงเทพได้
อืม อา
ถ้าเมื่อไหร่เราเกิดได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะสู้เด็กกรุงเทพได้ครับ
ค่ะ
นี่คือความฝันที่พวกเราคิดกันไว้นะฮะ
อืมค่ะนะคะก็เลยเดินหน้าพัฒนาต่อเนื่องแต่โดยเฉพาะล่าสุดนี้ก็ทราบข่าวมาว่าน้องๆเทศบาล2วัดกระพังสุรินทร์ติดเตรียมทหารแล้วด้วยอีกคนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่หลายคนครับตอนนี้เราไป
อืมนี่ ค่ะนะ
หลากหลายมากนะครับเพราะ
ค่ะอย่างที่อาจารย์บอกว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องของวิชาการแต่เรื่องของคุณลักษณะที่พึงประสงค์ต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมด้วยควบคู่กันไปแล้วก็ดูแลต่อเนื่อง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรที่จะส่งเสริมได้ก็ส่งเสริมดิฉันเห็นนะคะไม่ได้เฉพาะเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ฟังค่ะแม้กระทั่งเรื่องของอาหารกลางวันเห็นคณะผู้บริหารลงพื้นที่ไปติดตามให้เด็กได้ทานของที่มีคุณภาพ
ครับ ถูกต้องครับเราต้องการเด็กเรานอกจากเรื่องของการเรียนรู้แล้วเนี่ย
โอ้ ค่ะ
การกินอิ่มการมีอาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะเสริมสร้างกำลังกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ได้
อืม
เด็กวัยเด็กเนี่ยวัยที่กำลังเติบโตเพราะนั้นอาหารจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สร้างความแข็งแรงยิ่ง
ค่ะ
sport program ถ้าเด็กไม่แข็งแรงเราจะไปสู้กับใครอะครับ
อ๋อ นั่นสิคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารนี่ผมให้ความสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่ของเราไปติดตามทุกครั้ง
บุกไปถึงครัวเลยค่ะไปดูกันจริงๆว่าเมนูแต่ละวันเป็นยังไง
ไปถึงครัวครับ วันก่อนคณะ วุฒิสภาของ
ค่ะ
คณะอนุกรรมาธิการ การศึกษาของวุฒิสภา
วุฒิสภาอะฮะ
มาตามเรื่องอาหารกลางวันในจังหวัดตรังครับ
ค่ะ
แล้วมาดูของโรงเรียนของเราในเทศบาลหนึ่ง
อืม
เขางงกับว่าหนึ่งเรื่องของการปรุงเรามีแม่บ้านที่มีบุคลิกการป้องกันดูแลมีชุดเรียบร้อยหมด
ค่ะดูแล ถูกสุขลักษณะเรียบร้อย
แล้วที่สำคัญคือเราให้ฝ่ายกองสาธารณสุขเนี่ยเข้าไปตรวจสอบเรื่องสารปนเปื้อนในสารอาหารทุกชนิด
โอ้ค่ะ
ก็บอกไม่ยังไม่มีโรงเรียนไหนทำ
อืม
คือโรงเรียนทั่วไปเราก็ต้องเข้าใจนะครับสังกัดอื่นๆเนี่ยเขาไม่มีพอไม่มีเนี่ยการที่เขาไม่มีบุคลากรเข้าไปเนี่ยเขาไปให้กระทรวงอื่นมาช่วยเขาก็ยากอะครับ
ค่ะ ใช
แต่กอง่เทศบาลเรามีกองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมอยู่
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็เลยร่วมกับกองสาธารณสุขเอาคุณช่วยจัดทีมไปดูแลโรงเรียนหน่อยไปดูแลเรื่องปนเปื้อนหน่อยไปตรวจเช็คหน่อยเรื่องคุณภาพอาหารหน่อยเรามีนักโภชนาการนะครับขณะนี้ที่โรงเรียนเทศบาล6วัดตันเนี่ยเรามีนักโภชนาการเขาก็จะออกแบบเมนูแต่ละวันว่าวันนี้เด็กกินอะไรมื้อนี้กินอะไรคืนนี้อะไรทุกสัปดาห์ก็จะต้องครบ5หมู่
อืม อืมเพราะว่ามันเป็น sport Program
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเด็กมันจะต้องได้อะไรที่มันแบบเป็นโปรตีนเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้นักกีฬาอะไรประมาณนี้ต้องใช้นักโภชนาการเข้ามาดูแล
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ นักโภชนาการในการดูแลอาหารเรามีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดูแลเรื่องของการบาดเจ็บเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อการพัฒนากล้ามเดี๋ยวไม่กี่วันเนี่ยที่ทุ่งแจ้งเนี่ยเราจะสร้างศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแล้ว
ค่ะ อืม เนี่ยที่เป็นข่าวดีเพราะว่าเรารอกันมานานมากเลย
ครับ เราขอไป
อ๋อค่ะ
ก็เป็นความโชคดีว่าเทศบาลเราเนี่ยเราไม่ได้นิ่งเฉยนะเรานอกจากใช้งบของเทศบาลเราไปแล้วเนี่ยเรายังขอหน่วยงานอื่นๆที่จะมาเติมเต็มให้เราด้วยเพราะงบเทศบาลอย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับ
อืม ไม่พอใช่ค่ะ
ก็อันนี้เป็นความโชคดีที่การกีฬาแห่งประเทศไทยได้สนับสนุนงบประมาณมา8ล้านกว่าบาทโดยประสานโดยท่านผอ.ณรงค์โสภารัตน์ผอ.กกท.ตรังเนี่ย
อืม ค่ะ
ท่านผู้ประสานให้ก็ตอนนี้เราได้ผู้รับจ้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไม่กี่วันจะเข้าก่อสร้างแล้ว
อือฮึ
พอตรงนี้เราได้ศูนย์วิทย์เนี่ยเด็กต่อไปก็จะมาทดสอบสมรรถนะร่างกายว่า เด็กเรากล้ามเนื้อเราเป็นยังไงเราจะเติมยังไงแข็งแรงยังไงอย่างเนี้ยนี่ก็เพราะนั้นการกีฬายุคใหม่เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับเรื่องจิตวิทยากีฬาก็สำคัญโภชนาการก็สำคัญนอกจากเราฝึกเรื่องทักษะเรื่องการมีสปิริตเรื่องจิตใจแล้วเนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ
เรื่องอื่นก็ต้องมีความสำคัญด้วยนะครับ
อืมค่ะ
เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณผู้ฟังขา นอกจากจะไปติดตามเรื่องอาหารการกินว่าลูกหลานเราได้ ถูกสุขลักษณะหรือเปล่าได้อาหารการกินที่มีคุณภาพหรือเปล่าแล้วนะคะก็ยังส่งเสริมเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆเยอะแยะมากมายอย่างห้องสมุดเคลื่อนที่ไม่เฉพาะในโรงเรียนค่ะท่านเห็นออกไปห้องสมุดเคลื่อนที่ไปจัดใช่ไหมคะแนวคิดยังไงคะถึงได้แบบ
<laughs> ใช่ครับ คือการศึกษาเราในระบบนอกระบบอัธยาศัย
นอกระบบ นี่ค่ะ
นี่เป็นหน้าที่นะฮะเราจัดให้ทุกคน
อา ค่ะ
เราก็จัดนอกระบบให้ก็อัธยาศัยอยากรู้อะไรเรียนรู้อะไรเราก็จัดให้
อาค่ะค่ะ
เราก็เลยเอาห้องสมุดที่มันตั้งอยู่ที่ศูนย์อาคารอเนกประสงค์เนี่ย
ค่ะ
เอาหนังสือส่วนหนึ่งออกไปอยู่นำกระจายในชุมชนต่างๆเข้ามา
อาแทนที่เขาจะต้องเข้ามาหาเราออกไปหา
เราไปอยู่ในสวนสาธารณะสักพังสุรินทร์
อืม
ไปอยู่ที่สนามกีฬาไปอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ 95ไปอยู่ตามจุดต่างๆเวลาพี่น้องประชาชนไปออกกำลังกายตอนเย็นๆเสร็จก็มานั่งพักผ่อน
ค่ะ อะฮะค่ะ
ก็มานั่งอ่านหนังสืออะไรเหล่านี้นะครับ
ดูหนังสือ โอ้ ส่งเสริมการเรียนรู้เรียกว่าถึงหน้าประตูบ้านถึง
ครับผมก็ยังบอกว่านี่สระว่ายน้ำทุ่งแจ้งเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ยังบอกเจ้าที่บอกเอ้ยหนังสือที่เอาไปไว้สระก็คุณอาจจะต้องไปอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องของการฝึกว่ายน้ำการอะไรที่
อาค่ะที่มันเหมาะสม
คนมา ที่เหมาะสมกับสถานที่นั้นๆให้เขาได้เรียนรู้ด้วยนะครับ
ค่ะนะคะ
ซึ่งต่อไปอนาคตนี่ผมก็พยายามทำว่าเราจะออนไลน์ได้ RCE ตรังกันอันนี้เราเชื่อมต่อติดแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
RCE ตรังเกิดในยุคท่านนายกชาลีกังอิมนะครับอันนี้ต้องให้เครดิตท่านเลย
อืม ค่ะ
แล้วท่านนายกสัญญาตอนนั้นท่านเป็นรองนายก
ค่ะ
ก็มาขับเคลื่อน RCE ตรังแต่ช่วงหลังมันถูก
อืม
drop ลงไป
ค่ะ
หายไป
อืม
RCE ตรังมีที่เดียวในประเทศไทยนะครับ
ในประเทศไทย
ที่มีสมาชิกทั่วโลก
อืม
นะครับตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ของ UN คือสหประชาชาตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเชื่อมติดแล้วเรากำลังสร้างโปรไฟล์หรือสร้างผลงานที่ความเป็นตรังเพื่อเข้าสู่ระบบ RCE Network เพื่อเชื่อมโยงกับพี่น้องสมาชิก RCE ทั่วโลก ล่าสุดเรากำลังเอาหอนาฬิกาของเราเนี่ยไปโปรโมทว่านี่มีที่เดียว ในตรังแล้วเป็นจุดนัดพบของคนตรังแล้วก็
อืม
เราเขียนเป็นเรื่อง story เป็นเรื่องขึ้นมาแล้วก็เป็นภาษาไทย แล้วตอนนี้เราก็ให้ทีมงานครูซึ่งมีครูมีคุณครูมีเจ้าที่เราที่เก่งเรื่องภาษาแปล
เป็นภาษา
จากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปในเว็บไซต์
อืม
RCE Network ตรงนี้จะมีสมาชิกทั่วโลกครับเข้ามาเรียนรู้งานศพงานแต่งงานอะไรที่มันเป็นวัฒนธรรมประเพณีของบ้านเราเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราสื่อสารให้เขาได้เรียนรู้ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นศูนย์ของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของสมาชิกทั่วโลกครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราทำให้กับ กับคนตรังแล้วก็ทำออกไปเพื่อเชื่อมโยงกับพี่น้องทั่วโลกครับ
อืมค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ฟังค่ะเรื่องของกีฬาแล้วนะคะก็ยังมีนันทนาการด้านอื่นๆโดยเฉพาะเรื่องของดนตรีประทับใจกับกิจกรรมดนตรีในสวนที่จัดแล้วล่าสุดเห็นบอกจะจัดไทยซิมโฟนีออร์เคสตรามาด้วยอาจารย์เป็นยังไงคะเรื่องนี้
ใช่ครับ ดนตรีในสวนเนี่ยท่านนายกอยากเห็นบรรยากาศว่าหนึ่งเด็กเราฝึกดนตรีอยู่ที่โรงเรียน
ค่ะ
เอ้ยเย็นๆคุณมานั่งเล่นในสวนหน่อย
อืม
ก็เอาเด็กหนึ่งได้ฝึกได้เรียนรู้แล้วเอามาโชว์
ค่ะ อืม
นั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองพี่น้องประชาชนที่ไปออกกำลังกายในสวนเนี่ยถ้ามีเสียงดนตรีเพราะๆเย็นๆเบาๆไม่ได้ดังนะฮะ
ค่ะ
เราจัดเป็น backup เบาๆ
ก็ใช่
คนก็ได้เดินมีความสุขก็เหมือนกับได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งคือสร้างก็เรียกว่าเป็นสุนทรียศาสตร์ทางสังคมที่เราอยากเห็นสังคม มีการดูแลมีการเอื้ออาทรแล้วก็มีดนตรีเพราะๆเพื่อสร้างอารมณ์
ค่ะ
ที่มีความสุขนะครับ
อืมค่ะ
นั่นคือส่วนที่เป็นดนตรีในสวนนะครับส่วนดนตรีของซิมโฟนีออร์เคสตรานี่ของมูลนิธิท่านอาจารย์สุกรีเจริญสุขนะครับ
ค่ะ
น่าดีใจมากว่าท่านจัด4ภาคเนี่ยภาคใต้ท่านจัดที่ตรัง
ท่านเลือกตรัง
เลือกตรังครับแล้วก็เลือกเลยว่าต้องข้างหอนาฬิกา
ค่ะ โอ้เหตุผลที่ท่านเลือกเราเป็นยังไงคะ
หนึ่งท่านมาดู location แล้วตรังถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดที่ท่านดูในภาคใต้
ค่ะ
สองท่านต้องการโปรโมทตรัง นะครับโดยใช้หอนาฬิกาเป็นไฮไลท์
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น จึงมาจัดตรงนี้แล้วมันโชคดีว่าหนึ่งเราจัด ซึ่งงบประมาณนี้ท่านลงทุนเองทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
สองถ่ายทอดสดผ่านไทย PBS ไปทั่วโลก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศในวันที่2เนี่ยและที่สำคัญที่สุดเพลงที่ท่านอาจารย์เอามาเล่นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นเพลงที่ท่านเอาเพลงพื้นถิ่นของตรังล้วนๆนะครับ แล้วมาเขียนโน้ตทำดนตรีใหม่
อืม
โดยใช้วงซิมโฟนีออร์เคสตราเป็นผู้ถ่ายทอดออกมาเป็นบรรยากาศของเพลงในวันนั้น
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยอยากเชิญชวนนะครับท่านไปนะครับเราจัดพื้นที่ไว้เนี่ยในลานตอนนี้ ที่เกาะกลางถนนของถนนวิเศษกุลที่หน้าอำเภอเมืองขณะนี้ถ้าท่านไปเรารื้อเกาะกลางออกแล้วนะฮะเพราะอันนี้คือโครงการจัตุรัสเมืองตรังระยะที่ 1ซึ่งเราปรับปรุงใหม่หมดตรงนั้นจะเป็นลานกิจกรรมคนเมืองเลยในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
แล้วหอนาฬิกาเราจะโดดเด่นมากนะครับ
อืม
แล้วเราก็จะใช้เวทีตั้งอยู่ข้างหอนาฬิกาตรงนั้นแล้วหอนาฬิกาเราก็จะตกแต่งเอาไฟแสงสีเติมเข้าไปนะครับ ที่มาลงทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยววันที่1คุณนางจะไปเห็นว่าทีมงานจากกรุงเทพตั้งชุดนะฮะลงมาติดตั้งระบบเวทีแสงสีเสียงพร้อมทั้งทีมงานของไทย PBS ที่จะต้องมาตั้งกองในการเพื่อถ่ายทอดสดรายการนี้ไปทั่วโลกนะครับเพราะนั้นอันนี้ความยิ่งใหญ่ของงานนี้เนี่ยวันที่24 เราจะแถลงข่าว
อืม โอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ยค่ะไม่ธรรมดาเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะใช้ซิมโฟนีออร์เคสตราซึ่งมีนักดนตรี
ถูกต้องครับ
ที่เขาบรรเลงเต็มวงอย่างต่ำแล้วประมาณ
ครับ 60 ถึง 70 คนครับ
60-70 คนจนถึง100คนก็มี
ครับ ครับครับครับ
คุณผู้ฟังค่ะแล้วมาเล่นใจกลางเป็นจัตุรัสเมืองตรัง
ใช่ครับใช่ครับ
ใครไม่ได้ไปดิฉันบอกได้คำเดียวเลยท่านเสียดายแย่
เชิญชวนเลยครับเรามีเก้าอี้ให้ท่าน1,000
แล้วค่ะ
ตัวครับ
ค่ะ
หนึ่งงานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ
อืมค่ะ
ฟรีหมดเลยครับฟรีหมด
ปกติซิมโฟนีนะคะมันก็จะมีเพลงประมาณของโมซาร์ทบีโธเฟนอะไรประมาณนี้แต่เที่ยวนี้เป็นเพลงพื้นเมืองบ้านเราด้วย
ถูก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  เพลงพื้นเมืองเพลงลองแงงเพลงคล้ายๆอย่างเนี้ย
ลิเกป่าโอ้ประมาณนี้
ซึ่งอาจารย์จะเขียนเป็นโน้ตซึ่งผมคุยกับอาจารย์แล้วว่าอาจารย์ครับ
ค่ะ
งานนี้เดี๋ยวผมขอโน้ตท่านได้ไหมท่านบอกเอา
เอาของมาเป็นของเรา
ขอเป็นของเราเพื่อเราเอาโน้ตนี้ไปให้โรงเรียน
<laughs> ค่ะค่ะ
ในจังหวัดตรังทุกโรงครับ
อือฮึ
เพื่อเอาไปฝึกเด็กตรังให้บรรเลงเพลงพวกนี้นี่คือ
อา
ภูมิปัญญานี่คือทรัพย์สินของคนตรังนะครับ
ค่ะ
ที่เราถ่ายทอดมาเป็นดนตรีซึ่งอาจารย์เวลาอาจารย์เล่นอาจารย์บอกว่าก่อนจะเล่นเพลงนี้ท่านจะบอกเลยที่มาเพลงนี้มายังไงไปยังไง
อือฮึ อ๋อ
แล้วจะได้เห็น
ใช่เวลาที่เราไปดูซิมโฟนีออร์เคสตราเราจะรู้เลยว่ามันจะมีอยู่ประมาณ4ท่อนใช่ไหมคะท่อนแรกก็จะเป็นลักษณะของสดใสร่าเริงหน่อยโอ้ดูซิว่าเขาเอาลิเกป่ารองเงงเราให้ส่ดใสร่าเริงยังไงแล้วพอมาท่อนที่2มันก็จะช้าลงไพเราะอ่อนหวานท่อน3กลับมาสนุกสนานอีกแล้วประมาณแนวเต้นรำท
ครับครับครับ อ่าครับ ใช ครับครับ อืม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 ค่รับ
อนสุดท้ายนะคะจะโชว์ความอลังการ
ใช่ครับ
อันนี้นะอาจารย์มีไทย
ครับครับ
PBS ถ่ายทอดสดด้วย
ถ่ายทอดสดด้วยครับ
ค่ะแต่อยากให้มาได้มาเห็นกับตาเห็นใกล้ๆและ
มาแล้วครับ
อยู่ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
ใช่ครับเป็นครั้งคืองานนี้อาจารย์ถ้าภาคอีสานอาจารย์ไปเล่นที่บ้านเชียงนะอุดร
ค่ะอุดรอ้อ
แล้วก็ภาคเหนือท่านเล่นที่พระธาตุอะไรที่ลำปางนะครับ
ค่ะ
ภาคใต้ท่านเล่นที่หอนาฬิกาจังหวัดตรังนี่แหละครับ
อืม
ซิมโฟนีปกติเขาเล่นในฮอลล์เนาะ
ใช่
<laughs> แต่อันนี้เรามาเล่นกลางแจ้ง
<chuckles> เล่นกลางแจ้งมันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็ครั้งเนี้ยมันพิเศษจริงๆนี่แค่ส่วนหนึ่งค่ะที่เทศบาลนครตรังได้
ใช่ ใช่ครับ
ดำเนินการสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนผ่านเสียงเพลงด้วย
ใช่ครับ
ดนตรีทำให้คนเราจิตใจละเอียดอ่อนลงด้วยอะไรด้วย
ครับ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 
ไม่เฉพาะดนตรีในสวนก็มี ซิมโฟนีออร์เคสตราที่จะมาเล่นกลางเมืองด้วย
ใช่ครับ ใช่
นะคะ
แล้วนักร้องกิตติมศักดิ์ก็หลายท่านนะฮะ
อืม
ท่านไปท่านบอกว่าเพลงตรังเนี่ยส่วนใหญ่ต้นกำเนิดมันมาจากชวาแถวอินโดแถวนั้นนะฮะ
ค่ะ อินโดนีเซีย อืม
ท่านก็ไปขอท่านทูตอินโดบอกว่าให้ท่านขอนักร้องจากอินโดท่านทูตบอกว่าเดี๋ยวผมไปร้องเอง
ค่ะ อาค่ะ
<laughs> อาจารย์บอกผมว่าท่านทูตจะมาร้องเองนะฮะ
นั่นแหละโอ้นะ
โอ้มันดูยิ่งใหญ่มากๆนะฮะ
มันดูความเป็นความยิ่งใหญ่แล้วเขาให้เกียรติจังหวัดตรังเรามากเลย
ครับครับครับ ใช่เพราะฉะนั้นเราเลยเทศบาลนครตรังเรามองโดยท่านนายกบอกว่าท่านรอง เขาช่วยเราถึงขนาดนี้เขาขออะไรเราต้องไม่ปฏิเสธใดๆทั้งสิ้น
ต้องไม่ปฏิเสธ 3ถ้าจัดหามาให้ได้เราจัดหาให้หมดเลย
ให้หมดครับให้หมดเลยครับให้หมดเลย
อืมค่ะ
นะครับ
นะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เทศบาลนครตรังได้ดำเนินการค่ะคุณผู้ฟังจริงๆแล้วมันก็มีหลายๆเรื่องนะคะอย่างสงกรานต์ที่ผ่านมาก็จัดโซนให้เล่นน้ำ
<laughs> เราพยายามจัดออกแบบใหม่ให้ตอบโจทย์ทุกกลุ่มครับ
อะฮะ ค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นเรา
อา
กลุ่มผู้สูงวัย
ค่ะ ค่ะ
กลางคืนเรามีรำวงโบราณมาเพื่อศิลปะท้องถิ่นอะไรเหล่านี้ฮะเพราะสงกรานต์ตรังเราอยากเห็นความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นตรังและก็ความสุขของคนตรังที่เราจะมอบให้เป็นของขวัญในช่วงปีใหม่ไทยนะครับแต่เราก็ยังไม่ทิ้งของความเป็นไทยเพราะนั้นสิ่งที่เราอนุรักษ์ก็ต้องอนุรักษ์
<chuckles> ค่ะ อืม อาค่ะ
ส่วนส่งเสริมก็ส่งเสริมและส่วนที่จะยกระดับให้มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ
อา
เพื่อความเป็นใหม่เป็นนครตรังใหม่แล้วก็เป็นอะไรนะสงกรานต์ใหม่วิถีใหม่
ค่ะ อาวิถีใหม่
ที่ตอบโจทย์กับเด็กทุกกลุ่มทุกเพื่อเพิ่มอะไรฮะมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
เราอยากเห็นคนบ้านอื่นเมืองอื่นมาเที่ยวตรัง
อืม
ท่านนายกต้องการมากๆว่าทำไมคุณมาจากหาดใหญ่คุณมากินกาแฟอาหารเช้าตรังแล้วคุณไปนอนกระบี่ไปนอนภูเก็ตคุณมาภูเก็ตคุณก็มีอาหารเพราะอาหารเราดัง
อืม อา
แต่ไม่เคยนอนกับเรา
นั่นสิ
<laughs> เราก็เลยคิดว่าทำอย่างไรต่อไป
ทำไงให้เขามาหยุดที่เรา
หยุดกินแล้วก็นอนกับเราด้วย
สักคืน 2คืนก็ยังด
นอน เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นจุดหนึ่งที่เราจะสร้างเมืองขึ้นมาให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดคนว่าถ้ามาตรังนอกจากอาหารอร่อยแล้วมีที่เที่ยวมีที่ช้อปปิ้งมีที่หลับที่นอนที่สะดวกสบาย
ี
นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในตรังนะครับ
อืม ค่ะนะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยที่เราคุยกันมาทั้งหมดอาจารย์ขาท่านรองคะมันเป็นไปตามนโยบายที่ได้ให้ไว้กับประชาชน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แก้จนพัฒนาคนพัฒนาเมืองแต่ถ้าอยากจะฟังแบบรูปแบบเต็มๆว่าในรอบ2ปีที่ผ่านมาทำอะไรไปบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
การแถลงข่าววันที่24พฤษภาคม
24 พฤษภาคมนี้ครับที่โรบินสันเรามีทุกเรื่องที่จะบอกท่านนอกจากบอกแล้วท่านสงสัยตรงไหนถามมาเรายินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับหลายเรื่องที่เราพูดแถลงนโยบายไว้
ตอบโจทย์ได้หมดเลย อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่หลายคนยังไม่เห็น
อา
ท่านจะได้ดูได้ว่ามันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วเพราะบางเรื่องอย่าลืมนะครับว่าการบริหารเทศบาลก็คือการบริหารรัฐกิจการบริหารรัฐกิจภายใต้ระเบียบหลักเกณฑ์กฎหมายยิ่งตัวโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราไปแบบรวดเร็วบางทีไม่ได้ครับมันต้องมีระเบียบหลักเกณฑ์เนี่ยก่อนมาประชุมเมื่อกี้ผมก็ประชุมติดตามการใช้จ่ายงบประมาณอยู่
อาค่ะ
นะครับเพราะนั้นเราต้องรอบคอบละเอียดสิ่งที่เราทำนั้นเราโปร่งใสตรวจสอบได้เป็นหลักธรรมาภิบาลเราไม่อยากให้เป็นกรณีนะครับเพราะนั้นเราอยากเห็นการทำงานทุกคนทำงานและมีความสุขแล้วงานก็สำเร็จ
อืม ค่ะ
แล้วทุกคนก็จะมีความสุขกับงานที่เกิดขึ้นเพราะนั้นใจเย็นๆนิดหนึ่งผลงานมันจะค่อยๆออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดวันนี้ข้างสนามกีฬาตรังที่ถนนรัศดาซอย 9ซอย7หรือซอย9ซอย 7ที่มันเป็นปัญหาวันนี้รถเข้าไปลื้อแล้วครับเดี๋ยวไม่กี่วันก็จะเป็นถนนสวยเรา
ค่ะ อะฮะค่ะ อืม
มีฟุตบาทให้เรียบร้อยนะครับจะเป็นถนนที่สวยงามอีกเส้นหนึ่งที่เราจะเติมเต็มให้นะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะฝนตกแล้วแล้วเห็นทางวงจรปิดเมื่อครู่นี้น้องปนัดดามาแล้วแต่เราจะไปต่อในชั่วโมงหลัง ในชั่วโมงหลังนะคะเดี๋ยวท่านรองยังอยู่กับเรานะคะแล้วก็จะได้คุยกับน้องปอยปนัดดาจันด้วงด้วย
ได้ครับ อ่าครับผมครับผม
นะคะเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ค่ะ
ครับครับครับ
ลืมเสียเถิดอย่าคิดถึง ลืมรักที่ซึ้งใจมัน เพลงคิดถึง